สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยละกันครับโอ้โลโก้บองดำทำไมมัน ดูโดดเด่นแท้ อ่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมทางไลฟ์สดด้วยละกันครับผมวันนี้ก็ยังอยู่ที่ สนามโรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็กตำบลถลุงเหล็กอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ กับงานรวมพลคนเครื่องเสียงครั้งที่1ครับผม เหล่าบรรดาสปอนเซอร์ มากมายหลากหลายนะครับแล้วก็ทีมงาน เจ้าของเครื่องเสียงรถแห่ครับที่จะมางานนี้ก็เยอะพอสมควรครับนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันครับผมนะฮะว่ามีใครบ้างครับผมมองเห็นแต่โลโก้ของผมเองนี่แหละ <laughs> โลโก้ของคนอื่นผมไม่มองไม่เห็นเลย <laughs> โอ้หลากหลายครับผมนะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่ของจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ว่าได้นะครับผมนะฮะ ปีนี้รู้สึกว่าได้ แบรนด์ดังๆนะครับ มาร่วมงานเยอะพอสมควรครับ ดูเอาแล้วกันครับผมอันนี้คือป้ายนะครับสำหรับ พื้นที่ถ่ายรูปนะครับ การส่งสัญญาณออนโอ้โน เน็ตผมไม่ค่อยดีอีกแล้ว ลำบากใจกับเรื่องเน็ตมากเลยตอนนี้บูธนะครับสินค้าเริ่มทยอยมาแล้วครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่รถที่กำลังขนลงก็น่าจะเป็นดอกลำโพง PR ครับ น่าจะมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนครับ PR ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมครับ
มาเมื่อคืนครับประมาณตี 2ครับ
โอ้ตี 2ครับผม
แล้วก็มาถึงนี่ประมาณ7 โมง8 โมง
อ๋อมาพักก่อนใช่ไหม
ใช่ มาพักครับ
PR ครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับผมนะฮะดอกลำโพงที่คุ้นเคยกันนะครับผม วันนี้มากี่รุ่นครับ
มาทุกรุ่นเลยครับ
มาทุกรุ่นเลยเนาะ
ครับ
มีราคาพิเศษไหม
มีครับเดี๋ยวต้องรอในบูธครับลด 10%ให้ครับ
ในบูธเนาะ อ่ะ
เฉพาะงานครับเฉพาะงาน
ครับเฉพาะงานนี้ครับผมมีราคาพิเศษแน่นอนครับผมถ้าใครสนใจครับดอกลำโพง PR ครับ มา16 ล้อเลยนะ โอ้เยอะพอสมควรครับมาให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงได้เลือกได้ชมได้จับ ต้องนะครับไปใช้งานนะครับ ทีมงานกำลังแบกไปที่บูธครับผมนะฮะนี่ เดี๋ยวพามาดูละกันครับผมนะกำลังถอดแกะกล่อง เอาออกมาให้ดูให้ชมนะครับในงานครับผม นี่แกะให้เห็นสวัสดีครับผมแกะให้เห็นเลยครับผม
สวัสดีครับผม
นี่
PR นะครับ
แกะกล่องจริงๆครับ
ใครเข้ามางานใน 10 11จะมีโปรโมชั่น 30% นะครับ
เฮ้ย 30% เลยนะ
ครับผม
เฮ้ยเจ๋วพี่น้อง
จะจากราคาปลีก จะลงมา
อ่ะใครที่กำลังเล็งดอก ของ PR ไว้ครับผมมา 30% ในงาน ลดพิเศษครับ 30% เฉพาะในงานนะ
เฉพาะงานนะครับผม ครับ
นี่แหละครับผม สุดยอดครับ ดอกลำโพงอีกหนึ่งแบรนด์ครับ PR Audio ครับ มาเลือกมาชมเอาแล้วกันครับผม ว่าหาตัวไหนอยู่ นี่ อันนี้เป็นบูธของ PR นะครับผม PR Audio นะครับ มากันได้ครับ ที่งานรวมพลคนเครื่องเสียงจังหวัดบุรีรัมย์ครั้งที่1ครับ จัดที่สนามโรงเรียนบ้านถลุงเหล็กตำบลถลุงเหล็กอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ พิมพ์ใน Google Map ไปเลยครับนะพิกัดตรงครับ พิมพ์ใน Google Map ว่าโรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็กตำบลถลุงเหล็กอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ พิมพ์เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นให้ปั๊บนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยละกันครับผมไม่เห็นยอดคนดูนะครับ พอดีไลฟ์สดพร้อมกันทั้ง แอปแดงแล้วก็แอปฟ้านะครับ นี่ครับแกะเตรียมโชว์แล้วครับแกะโชว์รอแล้ว มีทุกรุ่นครับทุกขนาดครับ PR ครับมาเลือกมาชมได้ครับพี่น้องนะครับ บูธแรกของเรามาถึงแล้วนะครับผม ส่วนทางด้านเวทีนะครับ นี่ก็ระบบเสียงของกิฟนะครับ โดยบริษัทเอเชียมิวสิกนะครับ ที่ใช้แบรนด์ของกิฟนะครับทั้งเซ็ต ทั้งระบบนะครับ ก็ลงระบบเสียงไว้เรียบร้อยแล้วครับ ธรรมนูญนี่ มาแต่เช้าสงสัยจะได้เป็นร้อยคลิปไปแล้วครับธรรมนูญนะครับ
ต้องมาไม่มาเช้าไม่ได้ครับ ต้องมาส่งพนักงาน
เอ้า เฮียยังไม่มาบ่
ยังครับ ต้อง
เจ้าเป็นคนขับรถส่งพนักงานบ่
ใช่ครับ เดี๋ยวสักครู่ก็ต้องเดินระบบแล้วครับ เพราะว่าจะเอาให้เสร็จก่อนค่ำ เพราะว่าเดี๋ยวค่ำๆต้องเปิดโอกาสให้
ทีม
พี่ๆครับ พี่ๆที่มาลงชูตเอาครับ
งั้นเราก็ต้องทำระบบให้มันเสร็จก่อนเขา
ใช่ครับ ต้องเสร็จก่อน ก็ run เลยครับ เดี๋ยวเสร็จ run เลยครับ
เอา ตอนนี้จะเป็นเวทีกลางครับ เวทีก็จะเป็นของที่บุรีรัมย์นี่แหละแต่ว่าระบบเสียงก็จะเป็นของบริษัทกิฟนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับ Turn Pro ข้างละ12ใบครับ มีครับ Turn Pro ครับข้างละ12ขุมพลังขับเบสนี่3แท่น เป็นคลาส AB Switching ครับ ตัวอะไร GP ป่ะ GP 6502
GP ครับ 6502ตัวนี้สำรองครับ
สำรองหนึ่งเนาะ
ครับ แต่ที่จริงตัวนี้ก็ใช้อยู่2แท่นครึ่ง
2แท่นครึ่ง
ครับ
สำรองหนึ่ง
ครับสำรอง
ส่วนคลาส D เป็นเสียงกลางแหลม
ครับ mid high ครับ เสียงกลางแหลม
นี่4แท่น
ใช่ครับ
ต่อข้างครับ เสียงกลางก็จะเป็นของ Top 10 นะครับ Top 10 นี่10 นิ้วใช่ไหม
มีทั้ง10ทั้ง8ครับ
อ๋อรวมอยู่ในตู้
รวมครับอยู่ในตู้
มีทั้ง10 นิ้ว8 นิ้ว
ใช่ครับ ทั้งหมดมัน6ดอกหรือ7ดอกเนี่ยครับ6ดอกประมาณ
ในตู้ใบเดียวนะ
ใช่ครับ
ในตัว Top 10 นี่นะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเน้นความคมชัดรายละเอียด
ใช่ครับใบเล็กๆเนี่ยพี่มาดูที่หลัง
ใบเล็กจริง
เออเล็กจริงผมยังว่าอัดเข้าไปยังไง <laughs> ได้ดอกลำโพง
อัดดอกเข้าไปได้ยังไงอะ
นี่ครับ
แกเล่น2ทางหรือ3ทางนี่
ตัวนี้แหละครับ3ทางครับ
3ทางนะ
ครับนี่อัดเข้าไปได้ไง
เนาะ
ครับ
อันนี้ที่ใส่ดอกนี่อยู่ด้านหลังนี่บอก
ใช่ครับ
เกลียวหกเหลี่ยมด้วย
ใช่ครับมีใส่ดอกด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าด้วย
อ๋อใส่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ครับ ใช่ครับ
ใส่ดอกได้ทั้งสองด้าน
ใช่ครับแต่มันเล็กจริงแบบว่าเอาไปยัดไว้ตรงไหนนะเอามาดูด้านข้างนี่เอาไปยัดไว้ตรงไหนเอาพี่น้องนี่เบื้องที่ละ
อ๋อแซว เฮ้ยเราต้องถอดดูดิ
โอ้
ถอดดู
เอาไขควงมาครับ
<laughs> มันหกเหลี่ยมหมดเลยนะนี่
หกเหลี่ยมครับ
หกเหลี่ยมหมดเลย
ผมไม่เข้าใจนี่10นิ้ว8นิ้วครับ10นิ้ว8นิ้วแล้วก็ไฮครับ 1.4 ครับนี่ครับสเปค
แจ๋วแดดเริ่มร้อนละ
ไม่รู้เอาไปยัดไว้ตรงไหน
เอาแล้วตัว side fill เป็นอะไร Strong บ่
ใช่ครับ
Strong นี่จะใหญ่กว่า Turn Pro เนาะ
ใหญ่กว่าครับ
Strong นี่จะเป็นเทอร์โบบ่
เทอร์โบครับแต่เอาวางแนวนอนนะครับ
ผ่อนลมชนกัน ผ่อนลมชนกัน ข้างละ2ใบร้อนแล้วครับตรงนี้น่าจะไม่มีคลื่นด้วยแหละแต่ธรรมนูญมาคลื่นผมหายหมดเลย
ไม่มีครับผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีคลื่นครับโอ้เสียใจเลยแบบนี้ไลฟ์ไหมครับไลฟ์น่าจะไลฟ์สดไม่ได้แล้วล่ะไม่มีคลื่นงี้
ไม่มีครับไม่มี
เอาลงชุดด้วยบ่
ไหนครับ
กิฟอ่ะ
ชุดด้วยครับเป็นตู้ตัวใหม่ครับ
อ๋อเป็นตู้ตัวใหม่ลงชุดด้วย
ใช่ครับ18 นิ้ว18 นิ้วดอกนีโอยกคนเดียวได้สบายครับตู้ตัวนั้น
โอ้ นี่ตัวนี้ครับ
ไปดูได้พี่
นี่ครับตู้นี้ครับชุด 4x4 ครับ ดอกนีโอ18 นิ้ว สวยเย่ เป็นรุ่นชาร์เกอร์
ข้างล่างเลยพี่ ข้างล่างอ่ะข้างบนนี้
ชาร์เกอร์
28นี้ครบแล้ว
แจ่มเลย โอ้แดดก็ร้อนครับผม บูธก็เริ่มทยอยมาแล้วครับเหลือแต่ทีมนะครับ ทีม ชุดเอาครับที่ยังไม่มา กัน ถ้าสัญญาณเน็ตไม่ดีอย่างนี้น่าจะต้องเป็นถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ค่อยลงเป็นทีละคลิปดีกว่า ระบบเสียงกองกลางก็จะเป็น Viva 75715D ครับ Viva 715D ประมาณ8ตัวครับ ผู้จัดก็มาแล้วนะครับโอ้กระเดาเลย บูธสินค้าเริ่มทยอยมาแล้วครับผมนะครับ นี่น่าจะเป็นทีมวัชรกร ปราจีนบุรีครับ ที่มาลงครับ แมนบุรีรัมย์มาแล้ว ทีม SPM เดี๋ยวมาดูมิกก่อน มิกของอะไร
SI ครับ SI เราครับ SI 1
โอ้ราคาตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ใหม่ๆพี่โตตัวนี้ใหม่ๆล้านกว่าเลยเนาะ ล้านกว่าครับ
อันนี้ระบบเสียงของ Asia Music เด้อ
ใช่ครับ
1,500,000 ใหม่ๆ
นี่ครับ SI 1
อย่างน้อยผมก็ได้จับแล้ว เอาจับเอาสไลด์ของเขาเล่นหน่อย
อยู่บนก็มีตัวหนึ่งครับ
อยู่บนนะ
ของอาจารย์อ้วนครูอ้วน
อ๋อ
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็มีบุญได้จับแล้วพี่น้อง
นี่ตัวละล้านครับโอ้
ที่โรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็กตำบลถลุงเหล็กอำเภอเมืองบุรีรัมย์จ้า
เฮียโทรมาพอดีเลย ครับเฮียครับเฮีย อยู่เวทีครับ
มากันได้เด้อพรุ่งนี้ครับงานจริงพรุ่งนี้ครับ10 11ครับ
เข้ามานี่นะครับมาเอาของลงแล้วก็
10 11ครับ นะ นู่นเจ้าของครับเจ้าของเอเชียมิวสิกครับ
ที่เขากำลังเดินระบบ
มานี่ไหม
เฮียจะเอาอะไรครับ
สวัสดีครับ
ไม่เขาออกมาแล้ว
สวัสดีครับมาสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
อยู่กับกิฟนานกี่ปีแล้ว
ไม่เลยกลัวมันสายนะครับ
3 ถึง 4 ปีแล้วมั้งครับประมาณตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ย
ออกมา เข้ามาตั้งแต่ 2 โมง
เอาหลังโควิดก็อยู่กับกิฟมาเลย
ก่อนหน้านี้ก็หน้านี้ก็เริ่มเข้าไป
เริ่มเข้าไปเอ้าแสดงว่าแต่ก่อนนะเป็นตัวไหนล่ะ
ครับ
ได้ครับ
แต่ก่อนจะเป็นตู้ของแบรนด์เราเองของเอเชียมิวสิก
อ๋อของเอเชียมิวสิกเลย
ที่ใช้ครับใช้ไม่เคยใช้แบรนด์อื่น
ไม่เคยใช้กับแบรนด์อื่นคือทำใช้เอง
ใช่ผม ทำใช้เองที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตมา ทั่วสารทิศก็เป็นตู้ของเอเชียเอง
ประมาณกี่โมงครับ
ครับผม
แล้วอะไรดลใจให้มาเปลี่ยนมาเป็นกิฟอ่ะ
โอ้ก็ใช้งานตัวตู้กลางแหลมตัวนี้นี่มัน6 ดอกต่อใบเลยนะ
ครับ
พวกไอเสียงที่ออกมามันครบความถี่มันค่อนข้างจะครบ ตอบโจทย์ในการใช้งาน
ครับ
ครับในตัว top 10 ตัวนี้เนี่ยมัน คือเสียงที่มันออกมาเนี่ยมันได้ character ที่ออกมาสมัยใหม่ตรงนี้มันจะชัดเจนเล่นกับ
ครับ
sound ต่างๆก็โอเคนะ
ครับ อ่ะแล้ว low ตู้ low แต่ก่อน
ตู้โลตู้โลก็เหมือนกันเหมือนกันเลยตู้โลตัวเองก็เป็นตู้ของแบรนด์ของเอเชียเอง
ของเอเชียเหมือนกันแต่ก่อน
ใช่ครับใช่ครับผมเป็นแบรนด์ของตัวเองที่ใช้ on tour
พอปรับเปลี่ยนมาเล่นเสียงกลาง
ยกทั้งเซตทั้งระบบเลย
อ๋อยกเลย
ใช่มาเป็นระบบนี้เลย
ตัดใจเอาของตัวเองออกเลย
ใช่ใช่ใช่ก็คือมาใช้ตัวนี้เลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
ปีนี้ก็ จะไปขึ้นกับหมอลำวงไหนก็มีนะจะไปขึ้นกับหมอลำวงใหญ่แต่
กำลังจะมีใช่ไหม
มีเข้ามาทาบทามแล้วพอประมาณ
อ่า
แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจเพราะว่างานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตมันก็ยังเยอะอยู่
อ่า
ตอนนี้ที่จะต้องไป
อ๋อที่เขาทาบทามมากับเอเชียมิวสิกเนี่ยนะ
ใช่ครับผมใช่
โอ้ แต่เรายังมีงาน
ที่ที่
คอนเสิร์ตงานอีเวนต์เยอะ
ที่แน่ๆเอาเปิดเผยนิดนึงเลยก็ได้ของร้อยเอ็ดเนี่ย วง800,000บันเทิงศิลป์ป่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะมีอยู่ที่ว่าเข้ามาทาบทามก็คือ
ที่ทาบทามเรานะ
ใช่ครับผม
แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจหรือว่ายังไง
ก็ ประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะว่าดูต้องดูคิวว่าเราว่างกับเขาว่างให้มันตรงกันก่อนอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็วงอื่นก็มีเหมือนกัน
อ่ะฮะ อ๋อ ครับ
ครับ ที่จะไปให้ได้ฟังในแนวของหมอลำหมอลำเรื่องหมอลำใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ครับผมสเปคก็12x24อ่ะ
12x24
ครับผม
top 10 12 ใบต่อข้าง
ครับผม
แล้วก็24เบส Turn Pro 24 ใบ
เมตรถึง 24ใบครับผม
อู้
ก็เป็นสเปคแบบนั้นประมาณ
เอเชียมิวสิกนี่อยู่ที่ไหนครับนี่
สกลนครครับ
เป็นคนสกลนครบ่
ใช่ใช่
โอ้สกลนคร ไปกับหมอลำก็มีอยู่มีเจ้าหนึ่งเดียวเนาะ
โอสตาร์มั้งที่ไปอยู่ครับโอสตาร์ครับหลายเจ้าอยู่ครับ
โอ้มีหลายเจ้าดิสกลนครนี่เล่นเล่นใหญ่ๆอยู่ดิ
ครับผม
ทีมสกลนี่
มีหลายวงอยู่ครับผม
ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับจากสกลนครนะพี่น้องเอเชียมิวสิก
ครับ
อยู่กับวงการเครื่องเสียงกี่ปีแล้วครับนี่ผมถามหน่อย
20 ปีครับ
20 ปี
20 ปี ตั้งแต่อยู่กับอเมเจอร์ยุคแรกเลยครับ
โอ้อยู่กับเฮียซงอเมเจอร์ยุคแรกเลยนะ
ใช่ครับผมยุคแรกเลยครับแต่ก่อนก็เริ่มทำมาจากตรงนู้นเลยครับ
โอ้ อืม
ก็ อยู่หลายปี
อ่ะแล้วก็แต่ก่อนคือเป็นงานแบบไหนที่เริ่มต้นเลยที่เราคอนเสิร์ตเลย
คอนเสิร์ตเลยอย่างเดียวเน้นคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยคอนเสิร์ตที่เป็นเวทีใหญ่ๆเลย
อื ม
on tour
อืม
ครับ จะไปกับเฮียเฮงอเมเจอร์อีกคนหนึ่ง
อ้าว
เฮียเฮงก็จะ พาไปลุยพวกงาน คอนเสิร์ตใหญ่ๆครับ
โอ้โหสุดยอดนะพี่น้อง
ครับ
วักกระดึงแรงกระดึง
ทีมงานนี่เป็นทีมงานชุดเก่าหรือมีมาใหม่บ้างนี่
อืม อ๋อมีมาใหม่บ้างครับ ก็เปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันไป ครับ ก็เก่าๆก็มีแล้วก็ใหม่บ้าง มันต้องผสม <laughs> เขากันไปแล้วตอนนี้
ครับผม แสดงว่าที่มางานนี้ก็มาจากสกลนครเลย
ครับมาจากสกลนครเลยครับ
ฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานครับ
ครับผม
ส่วนมากจะเป็นงานคอนเสิร์ตใหญ่
อย่างงานกาชาดที่ลงพวกงานกาชาดต่างๆ เนี่ย ก็ได้ลง
ๆครับ
ตรงนี้ที่อุบลบ้างที่ ยโสธรพวกนี้
อ่า
งานกาชาดที่ลงเป็นคอนเสิร์ตตัวนี้ครับผม
ครับ ครับ
แต่ก็ พวกงานหมอลำเนี่ย ตอนแรกจะเริ่มมาทำปีที่แล้ว เริ่มเข้าไปทำกับหมอลำแต่คราวนี้ด้วยงานที่มันคิวมันไม่ตรงกัน มันชนกันอย่างนี้แหละครับ
อ่า อ่า ครับ
เราก็ไปทำงานพวกอีสานเขียวพวกอะไรใหญ่ ๆ ที่ไปทำแล้วมันเวลามันไม่ได้กันกับไปกับหมอลำ <laughs> ก็เลยได้หยุดไปปีที่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าปีนี้ก็คงจะได้เริ่มกันใหม่
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับครับได้ไปลุยกันใหม่
โอเคครับผมนะครับอีกหนึ่งระบบเสียงคุณภาพดีครับ
ครับผม
Asia Music ครับ system ทั้งหมดกิฟ
มา ของกิฟ
ของกิฟหมดเลย
ของกิฟครับผมของกิฟ
แจ๋วครับพี่น้องครับ วันนี้ปีนี้ก็ดีใจ
ใช
ที่บุรี่รัมย์จัดแล้วก็ทาง Asia Music ได้มาร่วมแล้วก็เฮียศักดิ์สิทธิ์ได้มาช่วยดูแล
นี่เฮียเฮงก็มาถึงแล้วครับเฮียเฮงกับเมเจอร์
นี่ครับนี่เฮียเฮงอเมเจอร์ครับ
ครับผมตัวจริงจริง
แสดงว่านี่คือเฮียนี่คือรุ่นเดียวกันที่ว่าที่บ
รุ่นใหญ่รุ่นพี่เลยครับ เนี่ย
ุกตลาดด้วยกันตอนนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม20 กว่าปีอะครับ
โอ้อยู่ด้วยกันมา20 กว่าปีแสดงว่าเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วนี่นะ
<laughs> ครับ
VI1 มาเลย
กำลังไปเอากำลังเอา
อ๋อเอานี่ครับผมทีม
ครับผม
ตรงนี้เลยเหรอ
งานของเอเชียมิวสิกครับ
ใช่ ครับ
จากสกลนครครับพี่น้องครับผมอีกหนึ่งทีมใหญ่ของสกลนครเลยนั่นนี่
ครับ
แจ๋วครับ mix จะเปลี่ยนไหมนี่ ยัง
ก็ยังครับยังใช้ดีอยู่
<laughs> นะครับสาวครับ SI1 ครับ
<laughs> แต่ว่ามีของเฮียวันนี้ก็มาใช้ด้วยกันร่วมกันอีกตัวหนึ่งจะเป็น VI1
เอา mix อ๋อ mix สองตัวป่ะ
ที่ใช่สองตัวครับ
โอ้ใช้ mix สองตัวครับ
วงละตัวเลยได้ลองกันหลาย ๆ อย่าง
อ๋อ
ครับผมก็ถึงว่ามา demo ก็ต้องมาลองกันว่าตัวไหนเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย character ครับผม character ของ
อ่ะฮะ ครับผม
mix แต่ละตัวเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่ก็คนทำคนในนี่แหละ ช่วยกันทำกันทั้งหมดแหละ
ครับ
ไม่ว่าใครจะมาในงานอยากมาลองอยากมาทำหรืออยากมาฟังก็มาร่วมกันได้หมด
อืม
แชร์ประสบการณ์ความรู้หรือว่าอยากรู้อยาก สอบถามเรื่องอะไรก็มาว่ากันตรงนี้แหละ
ครับผม
ใช่ไหมมันจะได้ตอบโจทย์ในการทำงาน
แจ๋วเลยครับผมนะฮะโอ้โห
ครับผม
ตอนนี้ทีมงานกำลังเดินสายแลนสายระบบนะครับมา
ครับ
ลิงก์กับ mix ครับ ข้างบนมีอะไร stage box
Stage box ครับ เดี๋ยวให้มันเรียบร้อยกว่านี้เดี๋ยวค่อยเชิญบองดำเข้าไปดูความเรียบร้อยก็อีกทีหนึ่ง
ของ ได้ครับ ได้ครับผม
ในช่วงบ่ายดีกว่า
ครับผมอ่ะ
ในช่วงบ่ายเราดูเต็มระบบเดี๋ยวมีเฮียศักดิ์สิทธิ์เจ้าของบริษัทคือจะได้มา present หลาย ๆ อย่าง ร่วมกันด้วยว่ามีอะไรบ้างครับผม
ครับผม โอเคครับตอนนี้ก็คุยกันพอประมาณตรงนี้แล้วกันครับสำหรับ
ครับผม ครับผมครับครับครับทักทายพอประมาณก่อน
เอเชียมิวสิกครับผม เดี๋ยวไปดูทางอื่นๆก่อนนะครับครับ ตรงนี้ก็เป็นวัชรกรการไฟฟ้าหรือเปล่าน่าจะใช่แหละนะครับ ไหนตะเมน อะ ตะเมนทำไร นู่นกำลังจำโหลดอยู่ไฟจำไฟอยู่ทำไรไปแอบทำไรตู้โหลดเขานั่นน่ะ แมนบุรีรัมย์มาแล้วครับผม ระบบเสียง SPM โอ้ SD12 ครับ นี่ มาลงก่อนมูเลยบ่ อ๋อบ้านไกลกว่าเขาเนาะ โอ้ย มาก่อนคนอื่นเขาเลยครับนะ มาก่อนนี่แหละได้ทำระบบก่อน
ลากตรงไว้เดี๋ยวให้เราออกก่อน
โอ้โห ขุมพลังไว้ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะ
25 เมตรน่าจะถึงไหม ไม่ถึงจะเอา10 เมตรโต๊ะ นี่ผมดึงแล้วนี่ ถึงเนี่ยเราอุตส่าห์เสียบแล้วด้วยนะ
แก้วครับ
โอ้โห
คลุมไว้ก่อนครับ power นี่ SPM ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
power นี่เป็นของ SPM หมดเลยครับแสดงว่า อัพเป็นของ SPM หมดแล้วครับ เพราะผมเคยถ่ายเขาแต่ก่อนน่าจะเป็น TDK แล้วป่ะ ตอนนี้เป็น SPM ทั้งระบบแล้วจ้า ใคร FC ของแมนบุรีรัมย์ก็มาฟังที่ได้ที่งานนี้ใช่ไหมอาจารย์อุ้ม ใช่ไหม ใคร FC อาจารย์แมนมาฟังงานนี้เลยเนาะ
มีเบียร์แจกด้วย
เฮ้ยจริงว่ะอาจารย์อุ้ม
ใช่
มีโคโยตี้แจกไหม
ไม่ใครตบมือให้คนละป๋องเลย
เฮ้ยใครตบมือให้คนละป๋อง
ใช่
จ้างตบมือใช่ไหม
ใช่
จ้างตบมือคนละป๋อง
ใช่
เดี๋ยวผมตบด้วยนะ
<laughs> ได้หมด
มีแบบนี้ด้วยเหรออาจารย์แมนมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เราเน้นร่วมสนุกใครตบมือใครกรี๊ดการ์ดเดี๋ยวให้เบียร์คนละกระป๋องเลย
เออ
ตรงมิกเลย
จริงนะ
ใช่
โอ้เดี๋ยวผมไปยืนตรงนี้แล้วอ้ายพี่แมนอ้าย
แล้วเรา ไม่รู้จะแจกอะไรไง
เอออ้าย SPM งี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้แจ๋วเลยวะสโลแกน โอ้ คิดได้ไงเนี่ยใครตบมือให้เบียร์คนละป๋อง
ไอ้ขึ้นไปไอ้นี่นะ
สุดยอดครับ
ใส่มาใส่คนละมือ
ปวดหัว เอาคนต่อไปต่อดิเฮ็ดจังได๋ มุนปุ้ย
เอาเครื่องปั่นไฟไปไหนแล้ว นี่กลับเลยวะเครื่องปั่นไฟ
ฝั่งนู้นมั้ย
น่าจะไปปั่นให้เวที เอาเรา
มันเรารีบกว่าเจ้าอื่นเจ้าอื่นเขามากี่โมงกัน
เม่นแล้วลงใส่หรอคนนี้
จริงๆก็มาวันนี้แหละเขาบอกว่าบ่ายโมงก็เริ่มปล่อยกระแสไฟแต่ไม่รู้จะทันวะนี่ เครื่องปั่นยังไม่มาเลย
อืม ไม่เราต้อง ผมต้องรีบทำเพราะว่าเขาต้องไปจูนรถไอ้ขวดกักนะรถแห่น่ะ
โอ้รถแห่ใหญ่เด้อขวดกักนั่น
เออขวดกักเลย
ฝากไปด้วยแล้วกันพี่น้องครับรถแห่ขวดกัก รถแห่ใหญ่ของเมืองเกครับผมเมืองเกสตึกนะครับเจ้าของมัวแต่มากับแมนบุรีรัมย์ครับก็เลยไม่ได้อยู่บริหารรถแห่สักที
ยังไม่ดังเลย นี่มีพี่ชายทำอยู่
เคยไปถ่ายอยู่ไม่ใช่
ถ่ายอยู่รถแห่เขานะ
มีน้ำแข็งยัง
ตอนนี้เราพร้อมเปิดเสียงแล้วเนี่ย
เอา
เมื่อไหร่ไฟมาเนี่ย
แต่ไม่มีไฟ
รอแต่ไฟมานะ
ใช่ครับ ไปซื้อไหนซื้อเบียร์
โอ้เขามีบีมด้วยนะ โอ้ใครที่จองทัดนี่คุ้มเลยเด้นี่
มีไฟให้ด้วยเนาะ
มีบีมไว้ส่องให้ด้วยนะครับ แจ๋ว เป็นไงล่ะ แจ่มเลยครับ นี่ครับ ใส่บีมด้วยครับ โอ้ แดดร้อนจริงๆ เดินดูเรื่อยๆก่อนแล้วกันครับผม
มาคนละแนวกับ เสียงมันชัดขึ้นอ่ะ เป็นเหมือนมีไมค์อ่ะมีแอมอ่ะ
นี่ก็จะเป็นพวกไฟช่อไฟประดับนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับ ไฟ มีจัดจำหน่ายนะครับที่บูธเลย รีวิวเชียงใหม่บังคับรีวิวแต่เสียงเพลง นี่อย่างครับผมงงดินี่ รีวิวเชียงใหม่บังคับ รีวิวแต่เสียงเพลงโอ้งงดิ เจ้าคือพิมพ์มางงแท้
นี่วางตรงนี้ ตามนี้อย่าโยง
โอ้มาเต็มคันรถเลยนี่ อยากได้อะไรก็มาเลือกมาชมเอาแล้วกันครับ ร้อนแล้ว
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้ว
พบกันอีกแล้ว
แล้วระวังเขากินในเรื่องเขาจะเอาไซยาไนด์ไปใส่นะ
ร้อนมากร้อนมาก
หนึ่งที่ทรายบอกขอดูโคโยตี้หน่อยโคโยตี้ยังไม่มาจ้า
โคโยตี้ไม่แต่งตัวค่ะ
โคโยตี้ยังไม่มา รอเย็นๆ อันนี้อะไรถังทำไม
ถังรางวัลครับ
ของรางวัลบอก
จากพี่ตุ้ยบองดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
560
นี่ของรางวัลครับผม จากร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ รีวิวเชียงใหม่ จะให้ผมไปรีวิวเชียงใหม่ งานเขาจัดอยู่บุรีรัมย์จะให้ผมไปรีวิวเชียงใหม่ ผมก็งงเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขาพิมพ์มายังไงกัน
เป็นคิวอาร์โค้ดบ่
ก็รอให้งานเชียงใหม่เขาจัดก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไปรีวิวให้ครับผม จะให้ผมไปเชียงใหม่ตอนนี้บ่
ไอทิศเบิ้งข้างหลังโรงเรียนนะบอกได้มันมืดไหมเอากระเป๋าอะไรไปติดไง ก็ติดแล้วบ่ ฟังพี่ติดแล้วบ่
โอ้แดดร้อนครับ นี่บูธสินค้าก็เริ่มทยอยลงมาแล้ว เข้ามาในงานแล้วครับ เดี๋ยวก็ทยอยลงของครับผมนะฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับสำหรับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวน่าจะมาอีกหลายเจ้าอยู่ น่าจะช่วงบ่ายๆน่าจะเริ่มทยอยเข้าครับ ส่วนพี่น้องชาวเครื่องเสียงก็ถ้าใครสะดวก มาวันนี้ก็รีบเดินทางมาครับ เพื่อจะได้จัดการระบบของท่านให้มันเรียบร้อย พรุ่งนี้จะได้
0644
ลุยเต็มที่นะครับ
499 294 294 5 0
เอ็กซาวยังมาไม่ถึงครับผม น่าจะถึงค่ำๆเย็นๆบ่ายๆนั่นแหละครับผมนะฮะช่วงบ่ายๆน่าจะเริ่มเยอะขึ้นครับ ช่วงนี้อาจจะกำลังเดินทางมาด้วยก็เป็นได้ครับ
ที่โทรหาได้ไหมเนี่ยถ้าเท่านี้
บรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับไลฟ์สดนี้ก็
เบอร์ไว้ไหน
ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ
ไม่จดเบอร์น้ำแข็งไว้นะจดใส่ข้างหลัง นี่นะ